ขอต้อนรับเข้าสู่ Palworld นี่คือคลิปที่ 3 แล้วครับ เราอยู่ในช่วงเวลากลางคืน ผมอยู่ณใจกลางสถานที่แห่งหนึ่ง ในย่านภูเขาไฟ นี่เป็นระบบนิเวศในยามค่ำคืนครับ Pal น้อยใหญ่กำลังหลับไหลอยู่ท่ามกลางความมืด ผมบังเอิญเดินมาเจอกับฝูงตัวสวี และมันมีพ่อของมันชื่อสวีป้า ผมอยากได้สวีป้ามาไว้ในคอลเลกชัน วันนี้เราเปิดคลิปกันด้วย การจับสวีป้าครับ ถ้าพร้อมแล้ว ง้างให้สุด เริ่ม เล่นมันลูก อุ้ยพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันตาย จับสวีป้าก่อน ลูกๆมึงยังหลับอยู่เลย แต่พ่อมึงโดนจับไปแล้ว ตื่นมาถ้ากลายเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อแล้วก็ฉันเสียใจแทนพวกแกด้วยนะ พ่อแกกลายเป็นทาสของฉันแล้ว โอเคเราทำภารกิจเรียบร้อยนะครับ เป็นการเปิดคลิปที่น่าสนใจ แต่วันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือนี่เลยเจ้าเพนกิ้งหรือเพนคิงนั่นเอง เป็นเขาเรียกว่าราชาเพนกวินนะผมคิดว่านะ แต่มันอยู่ในโซนภูเขาไฟนะแปลกมากที่ตัวแบบธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งจะไปอยู่ตรงนั้นนะเธอไปทำอะไรตรงนั้น ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะจับได้หรือเปล่าเวล15เลยนะ ตอนนี้ผมเวล12เท่านั้นนะครับ diff กัน3เวล เพราะฉะนั้นเราจะต้องฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มนะจ๊ะอ่ะอันดับแรกเลยครับวันนี้ผมจะกลับไปอัพบ้าน ผมจะสร้างออนเซนแล้วก็เตาเผาเตาเผาเนี่ยจะทำให้เราแบบ craft พวกเหล็กพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่แบบว่าพัฒนาบ้านได้แล้วณจุดๆนี้ฉันขอเรียกแกกลับมาออกมาเจ้าหมาน้อย ฉันขี่หมาได้แล้วนะเว้ยพวกเราเราจะ fast travel กลับบ้านกัน กลับไปที่ base ของเรา ป้อมปราการอันแสนอบอุ่น และเต็มไปด้วยแรงงานทาสฉันกลับมาแล้ว ตอนนี้ทุกคนเป็นไงบ้างขมักเขม้นกันดีหรือเปล่า ทุกคนนอนหลับปุ๋ยเลยฮะ แต่เหมือนจะมีบางตัวที่ ไปหลับตรงไหนก็ไม่รู้ นี่ฮะ เมื่อกี้ที่เราจับมาเจ้าสวีป้า มีประโยชน์ในการเป็นมอนธาตุน้ำแข็งแล้วก็ปลูกผักได้นะก็คือไม่ค่อยมีประโยชน์กับผมเท่าไหร่ไอ้เหี้ยบอสมันมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย เธอมาทำอะไรตรงนั้นน่ะหลังๆจะไม่ค่อยอยากแบบสร้างอะไรไว้ริมน้ำมาก เดี๋ยวมอนแม่งตกไปมันชอบซื่อบื้อไง ไปช่วยเขาทำด้วยมึงอะนี่ตัว shiny เห็นป่ะ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย เกมนี้มีมอน shiny นะครับ แล้วก็ต้องสร้างออนเซนด้วย ออนเซน ออนเซน นี่เลย hot spring ให้เด็กๆได้แช่น้ำเวลาที่เขาเหน็ดเหนื่อย ออนเซนอยู่ตรงไหนดี ออนเซนอยู่ตรงไหนดี ที่ที่มึงจะไม่ bug กันอะตรงไหน เอาไว้แถวนี้แล้วกัน อ่ะ มึงมาช่วยกันสร้างด้วยมา แล้วมึงวิ่งติดรั้วเนี่ย นี่ไง ingot มาแล้วใช้แร่ในการทำแล้วเราเผาถ่านได้ด้วยนะครับ ผมก็จะดันไปที่ max เลยฮะ ต้องเติมจิ้งจอกสักตัวครับ น้องเผาไฟได้ ที่สำคัญคือเราน่าจะอัปเกรดถ่านได้แล้วนะ นี่ไง เอ้ย เพิ่มได้หนึ่งตัวว่ะ ก็เพิ่มเข้าไป มึงไปเผาสองตัวเลย ได้ยินเสียง bug ดังมาแต่ไกล มีคนกำลังเผาไฟให้เราเร่งเครื่อง ทีเนี้ยเราก็จะ craft สิ่งที่มันแบบเวอร์วังอลังการขึ้นไปได้อีก material ต่างๆที่เราไม่เคย craft ได้ก็จะ craft ได้แล้ว โดยใช้แต้มเทคโนโลยีของเรานะครับในการอัปเกรดขึ้นไป พวกสิ่งเหล่านี้อย่างเช่นธนูเหล็กอย่างเงี้ยอ่ะ ต้องมาแล้ว pickaxe ขั้น2อย่างเงี้ยก็ต้องมาแล้วขวานเหล็กที่แรงขึ้นอันนี้ก็ตะปูเนี่ยจะทำตะปูทำบ้านที่แข็งแรงขึ้นก็ต้องมีตะปูใช่ไหม ของต่างๆ ที่มันแบบจำเป็นในชีวิตปังตอนี่ไว้ทำอะไร เอาไว้ให้พาวถือ armor ว่ะอยาก อัปเกรดหน่อยวะ ชุดเกราะหนังว่ะ ทำดิทำตรงไหน Pelt Armor น่าจะทำที่โต๊ะพาวนะต้องใช้ High Quality Workbench ก็คือโต๊ะขั้น2นั่นเองซึ่งโต๊ะขั้น2เอ้ยนี่ไงโต๊ะยา โต๊ะยาใช้ตะปูอ่ะ เออเดี๋ยวต้องทำนะเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้เรา craft ยาที่เพิ่มเลือดได้แล้วเป็นของที่ดีทั้งนั้นเลย นี่ครับโต๊ะขั้น2แม่งอยู่ไหนวะ High Quality Workbench อันนี้ใช้เหล็ก15อันตะปู10อันเนี่ยทำได้แล้วเห็นไหมทุกอย่างทำได้หมดแล้วแต่ว่าอยู่ที่ เรามีของพอหรือเปล่าต้องออกไปหาแร่แล้วล่ะถ้างั้นเนี่ยแล้วเดี๋ยวไปล่าบอสขุดแร่แล้วก็ล่าบอสมานี่เลยมึงมาขุดแร่เลย มึงขุดแร่เลย ช่วยกันเดี๋ยวนี้เลยอ๋อครับเอาไปหลอมเป็น ingot แล้ว ingot ก็เอาไปทำตะปูก็ได้หรือเอาไป craft ของได้เลยของจำพวกเหล็กทั้งหมด พยายามดันโต๊ะที่ใช้ในการ craft ขึ้นไปให้ขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้เรา craft ของที่ดีขึ้นได้นะประมาณนี้แหละเกมแนว survival แต่ว่าทีเด็ดของเราอยู่ที่การไปล่าบอสมากกว่าเดี๋ยวเราจะ craft พวก sphere ขั้น2ลูกเขียวได้แล้วถ้าเป็นโปเกบอลก็คงเป็นแบบพวกอารมณ์ Hyper Ball อะไรอย่างเงี้ยมึงไม่ช่วยกูเลยนะมึงยืนนิ่งเลยใครบอกให้หยุดเผาเผาต่อเดี๋ยวนี้แต่ว่าเราใช้ไอตัวเผาตัวเดียวพอเอาตัวต่อยกลับมาช่วยเหมือนเดิม ทำไมมึงไม่มาเผาล่ะครับ มึงรออะไรครับ อย่ามาอู้ได้ไหมครับ ดูมันดิมันเดินเออระเหยไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา เดี๋ยวจะโดนสั่งสอนหนาโต๊ะทำงานขั้น2ของฉัน อยู่ในบ้านแล้วกันนะ มาสิ มานี่สิ มาช่วยกูสิ แม่งเอ้ยไอตัวชายนี่แม่งซื่อบื้อโอ้โหดูตัวเล็กนี่กว่า อะไรสิริมึงอะไรเนี่ยไหนดูครับทำอะไรได้ โต๊ะอันใหญ่นี่ไง Pelt Armor made from leather warm and อุ่นมาก ครับเลย ครับเลย มึงไปไหนกันเนี่ยเสื้อเกราะอันใหม่มาแล้วว่ะก่อนจะออกรบกับบอสตัวใหม่แล้วมีเสื้ออันใหม่ด้วย Pelt Armor เข้าไว้ใส่แบบกันหนาวนะแต่กูใส่ไปตรงลาวานี่ไงล่ะ ยังกับมอนฮัน crossbow มาแล้วว่ะโห ใช้ตะปูใช้หินเชี่ยอาวุธใหม่อ่ะเจ๋งมากเฮ้ยเราขี่ชิเลตได้ด้วยเหรอถ้าขี่ชิเลตได้ก็ขี่ชิเลตดิ ใช่ไหมเท่ตาย แล้ว cooler box นี่ทำให้เก็บอ๋อใช้มอนน้ำแข็งทำให้เราสามารถแช่ของได้แล้วของอยู่นานขึ้นดีจังเลยเนาะอ่ะทีนี้ quest ต่อไปคือทำอันนี้นะแต่ว่าในภาพรวมผมว่าผมก็พร้อมอยู่นะครับลูกธนูผมมีเท่าไหร่1ลูกนะผมพร้อมอยู่นะลูกธนูมีตั้ง1ลูกนะอันนี้ใช้ nail 5สร้างได้แล้วนะครับ รอมัน craft เนี่ย เดี๋ยวก็ได้แล้ว ช่วยกันช่วยกันมา พอได้โต๊ะอันนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะ level up บ้านขึ้นมาอีก เราก็ใส่คนงานเข้าไปได้อีกตัวหนึ่งโต๊ะยามาแล้ว quest ผ่าน ขยับมาแถวๆหน้าประตูดีไหม ชักจะลกแล้วปะ มึงไม่คิดจะช่วยกูหรอกเอาจริง กูต้องโยนให้มึงมาช่วยตลอด ดูคนอื่นเขาวิ่งมาแบบทันที ขอบคุณนะ โขกยาได้แล้วว่ะเฮ้ย โอ้นี่อย่าบอกนี่คือยาฮิล ทำได้ไหมเนี้ย Medicine Production อ๋อ โอเค ต้องใช้มอนที่ทำยาได้แล้วว่ะ ต้องไปหาจับมอนผสมยามาพวกเรา มอนผสมยาเหรอ นี่ไงตัวโขกยา มึงมานี่แทนก่อนดิ ไอตัวนั้นมันไม่ค่อยมีประโยชน์เลย มึงโขกยาให้กูหน่อยดิ โขกยาให้หน่อย เออ อัปเกรด จัดจานใส่ได้อีกตัวแล้ว คลิปนี้ครึ่งแรกจะเป็นการฟาร์ม แล้วเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นการลุยแล้วทุกคน แต่พอฟาร์มแล้วมันก็ฟาร์มยาวเนี่ยเกมนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ คือมันไหลครับ ผมบอกเลยมันไหลไหลจริง มันเพลินมาก Saddle ของอันนี้ใช้ Clothes กับ Palladium โหสบายมาก เดี๋ยวพี่จะขี่หนูเอง เท่ๆเลย ต่อไปนี้ผมจะขี่น้องชิเลตนะ เพราะว่าน้องชิเลตเป็นระดับบอสไง เท่กว่าขี่หมาอีก เราไม่ต้องเอาหมาเข้าตี้แล้วถ้างั้นน่ะ Dire Wolf เอาออกไป ตัวนี้ออกไป เราใช้ชิเลต แล้วเดี๋ยวเราเอา แต่เดดีมแม่งก็ ปัญหาของเดดีมคือเดดีมเนี่ยเป็นมอนพิเศษนะครับ ถ้าเรา craft ของให้มันเนี่ยเขาจะออกมายืนถึงแม้เราจะไม่ได้เรียก เห็นป่ะ นี่ผมไม่ได้เรียกก็ออกมายืน ปัญหาของเขาคือถ้าผมจะไปจับมอนเนี่ย แล้วมันยืนอยู่นี้ตลอดเนี่ยมันจะตีมอนตัวอื่นตลอดครับ แล้วมอนจะตายก่อน ผมเลยไม่ค่อยอยากเอาไปเท่าไหร่ ถ้าจะต้องเลือกตัวเข้าตี้แบบเท่ๆ ก็เอาเอคิเดียไปดีกว่านี่ แล้ว Nightwing Yedo ไม่เคยเอาไปใช้เลย ลองดูแล้วกัน มาเลย จุดไฟแล้ว ชิเลตลูกพ่อ มา ใครก็ได้มาช่วย craft หน่อยเร็ว ไม่มีเลย กูคนเดียวสินะ จะได้ขี่ไหมอีนั่นไปไหนเนี่ย เย้ ไหนดู ชิเลตลูกพ่อ ขี่ได้แล้วดิ โอ้โห อย่างเท่เลยคุณผู้ชมครับ ตื่นเช้ามาทุกคนขมักเม้น <laughs> ขมักเขม้นมาก เอาล่ะ ฉันจะไปลุยเลยนะ ฝากบ้านด้วยนะทุกคน เพนคิง เจอกู แล้วมันมีหอคอยด้วยนะ ผมก็อยากจะบุกหอคอย ผมยังไม่ได้ raid หอคอยเลยครับ แต่เราควรทำอะไรก่อนเนี่ย หอคอยเนี่ย มัน raid ได้เว้ย ยังไม่เคย raid ว่ะ อยากใส่เหมือนกันว่ะ แต่ตามสัญญา เพนคิงก่อนนะ อันนี้มันคือยิมปะวะ สนใจใครรู้ขึ้นมาซะแล้ว Tower of Lane Syndicate Boss Battle เฮ้ย มันยังไงวะพวกเรา อ๋อ มัน อ๋อ ต้องเข้า4คนเหรอ อ๋อ ไม่เอา งั้นไม่เอา ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากัน มันเป็น raid boss ทีนี้เราต้องไปตรงไปเลย เขาบอกตรงไปเลย ชิเลตของเรา มี Dragon Cannon ด้วยไหนลองยิงดิ เยโด แล้ว Ice Missile ล่ะ เยโด โอ้โห เท่ว่ะ ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยว่ะ ผมไม่รู้ว่ามันธาตุอะไรนะครับ กูเรียกทอมแคทก่อนเลย บนนี้หรือเปล่า ธาตุน้ำนี่ใช่ไหม เอ มันคือ dungeon เหรอ ไหวไหมนะ ไหวแหละมั้ง ชิบหายแล้ว เอานั่นไง โหเฮียเพนกวินเวล11เอากูแล้วเหรอเนี่ย บกหน้าเข้าให้โอ้ยทอมแคท ทอมแคทเลือดหายหวบเลย กลับมาก่อนลูก เอคีเดียวายเลือดกูด้วย สัตว์ต้องเก็บแม่งทีละตัวก่อน ว้าย เดี๋ยวพี่เพนคิง พี่เพนคิงอย่าทำผม เอา ไอเชี่ยตายใน dungeon ด้วย โอ้ my god ของ drop ที่นี่เหรอ ไม่นะ เปล่าเปลือย โอ้ยโอ้ไม่ดี drop ตรง warp ไปเฉยเปล่า มึงก็โหดไป คือไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าแม่งมันมีเบ้ต้องเก็บเบ้มันก่อน ถ้าตัวเดียวอ่ะ กูไหวอยู่ กูอยากใส่สล็อตยาตรงไหนได้บ้างเนี่ย ให้แม่งแดกง่ายๆเนี่ย ไม่เห็นใช้ได้เลย มึงทำอะไรได้เนี่ย ไม่ฮิวเลือด เอ้า ไม่ฮิวเลือดแล้วเอาไปทำเหี้ยอะไรล่ะ กลับบ้านเลยพวกเรา มันต้องเจอสายฟ้านะไอ้เพนคิงเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมีท่าสายฟ้าอยู่ผ่าแม่งหนักๆเลย ฟ้าผ่า3ครั้งเนี่ย ขอรออีกสักทีวะ เด็กมันดื้อวะ เปิดก่อนได้เปรียบไอ้เหี้ย ผ่ามาเลยลูก ไปแล้วหนึ่ง แคตติว่าวายไอ้เหี้ย ผ่าไม่โดนด้วยนะมึงอ่ะ โอ้ย มึงกลับมาเดี๋ยวนี้ มึงซัดหน้ามึง กลับมา จุกหลังเสา จุกหลังเสา มีเสาให้จุกก็จุก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือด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  กลับมา มึงอะเป็นของกู เป็นของกู อย่าดื้อ ไอ้เหี้ยมีอะไรที่แบบยิงมันได้มั้งวะ20 50 50 90ได้ตัว เพนคิงจะเป็นของฉันเรียบร้อยค่ะได้เพนคิงแล้วค่ะ ไหนดูเพนคิงดินี่ฮะราชาของเพนกุเลต นี่คือเพนกุเลตนี่คือเพนคิงทำอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้ขนส่งเลเวล2 cooling เวล2มันเลเวล2หมดเลยครับเก่งเอาไปเป็นเบสได้ยอดเยี่ยมเลยคือรดน้ำก็เวล2 handiwork ก็คืองาน craft ต่างๆก็เวล2ขุดแร่ได้ด้วยมึงคือทาสราชาทาสแล้วมันก็จะเกิดใหม่ได้ในอีก1ชั่วโมงนะแปลว่าจับได้เรื่อยๆได้ป่ะเนี่ย ใช่ทุกคนเราจับบอสได้เรื่อยๆด้วยนะ รู้ไหมถ้าเราอยากให้มันเป็นฝูงทาสในบ้านเราเราก็มาจับมันใหม่นะทุกคนนะอีกชั่วโมงหนึ่งใช้เขาเรียกว่าภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์เว้ยต่อให้เวล diff กันสัก 3-4 เวลก็สู้ได้อยู่เว้ยเข้าใจบ้าพวกเรานี่แหละเว้ยคือ Palworld เพื่อนของเราทาสของเรา <laughs> สโลแกนเพื่อนของเราทาสของเราเอาละครับเรามาดูสิ่งที่เราแบบทำได้ในคลิปนี้ดีกว่าเราสรุปให้คร่าวๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะอันดับแรกเลยนะครับเราได้มอน shiny มาอีกตัวแล้วนะก็คือเจ้า ลิฟมังหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะ แล้วเราก็มีแคตติว่าที่เป็น shiny นะใช่ไหมแล้วเราก็มีเพนคิงนะนี่ฮะโอ้ยเชี่ยตัวโคตรใหญ่เลยมึงคือราชาทาสให้มึงเป็นหัวหน้าคนงานที่นี่เลยและนี่คือลิฟมังshiny นะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าลิฟมังปกติค่อนข้างมากเลยทีเดียวส่วนไอตัว <laughs> ราชาทาสแล้วก็นี่ก็เป็นราชาแมวซึ่งเป็นตัวเบสอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่หมดเลยพวกนี้มันจะตัวใหญ่กว่าเพื่อนมันก็คงมีประโยชน์กับเพื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันเดินทำไมมึงไม่ทำงานล่ะมาแล้วว่ะมาพ่นน้ำทำงานโอ้มันยิง2อันเลยเห็นป่ะโคตรเท่ นี่คือราชาทาส ทำงานดีอย่างเงี้ยฉันจะให้รางวัลแกเองนะลูบหัวไม่ได้ว่ะตัวมันใหญ่โอเคนี่คือผลประกอบการครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เพลินนะถ้าได้เล่นก็คือเพลินบอกเลยอย่าหลวมตัวเข้าแล้วออกยากวงการเนี้ยบอกให้ตัวอะไรเนี่ยเอามีนี้ด้วยไงตัวหนึ่งสวีป้านี่เราได้มาแต่ละตัวใหญ่ๆทั้งนั้นใหญ่ครับบ้านบ้านกูแม่งไม่มีที่แล้ว โอเคสวีป้านะครับลิฟมังนะครับน่ารักราชาทาสเพนคิงแล้วก็ไอแมวที่แม่ง ไอ้เหี้ย อู้งานเก่งมากตัวเนี้ยคราวหน้ามาเจอกันถ้ายังอยากดูอีกนะครับติดตามช่องนัทปิ่นโตให้ดีนะถ้าว่างๆก็จะมาอัดคลิปให้ดูหรือยังไงเนี่ยมาดูไลฟ์ได้นะครับจะเป็นไลฟ์ฟาร์มยาวๆให้แบบไม่ต้องตัดต่ออะไรมากมายคอมเมนต์เยอะๆกดไลค์กันเยอะๆจะได้เป็นกำลังใจในการทำ Palworld ต่อไปทาสของเราเพื่อนของเรา Palworld กับช่องนัทปิ่นโตครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ